ค่ะ
ครับก็ตามภาพที่เห็นด้านหลังเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างไม่เป็นทางการ
ค่ะ
นะตอนนี้นะครับโดนัลด์ทรัมป์จะเป็นผู้นำคนใหม่ของสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องติดตามว่าหลังจากนี้ไป
ค่ะ
สี่ ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายทางเศรษฐกิจ
อืม
เรื่องของปัญหา geopolitics เรื่องของบรรดาเรื่องของสงครามทางการค้าที่ที่หลายคนเป็นกังวลนะครับจากนโยบายที่มีการพูดเสมอเรื่องของ
ค่ะ
American First นะครับ
ค่ะ และแน่นอนว่าวันนี้นะคะ หลายท่านคงเกาะติดผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ
อืม
และแน่นอนผลออกมาแล้วอย่างไม่เป็นทางการอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ออกมาประกาศชัยชนะทวงคืนเก้าอี้ทำเนียบขาวได้สำเร็จ
อืมครับ
กลายเป็นผู้นำคนแรกในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีนะคะ ที่ได้กลับมาดำรงตำแหน่งสมัยที่สองแบบไม่ติดต่อกันค่ะ
อืมครับ
โดยทางด้านนายโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ก็ไปขึ้นเวทีที่ศูนย์ประชุมในเมืองเวสต์ปาล์มบีช รัฐฟลอริดา เคียงข้างวุฒิสมาชิกเจดีแวนซ์ คู่หูชิงดำรงตำแหน่งรองประธานาธิบดี ทีมหาเสียงแล้วก็สมาชิกครอบครัว ประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดี ถึงแม้ว่าไม่มีผลอย่างเป็นทางการออกมา โดยเขาได้กล่าวกับผู้สนับสนุนว่านี่เป็นยุคทองของอเมริกาอย่างแท้จริงแล้วเขาก็จะแก้ปัญหาทุกอย่าง
อืมครับ
พร้อมทั้งจะต่อสู้เพื่อครอบครัวและอนาคตของทุกคน โดยจะทำให้อเมริกานั้นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งค่ะ
คือต้องบอกว่าทรัมป์ชนะแฮร์ริสไปนะครับก็ถือว่าพลิกโผไปพอสมควร เพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยผลโพลค่อนข้างที่จะเบียดกัน
ค่ะ
แต่พอมาเรื่องของผลการเลือกตั้งจริงเนี่ยถือว่าห่างกันพอสมควร
อืมค่ะ
อืม
โดยทรัมป์เนี่ยเขาประกาศชัยชนะตั้งแต่สื่อหลายสำนักเนี่ยรายงานเรื่องของการคาดการณ์ผลการเลือกตั้งแล้วว่าเขาเนี่ยกวาดคะแนนคณะผู้เลือกตั้งไปได้ สองร้อยหกสิบเจ็ด คะแนน ทิ้งห่างกับนางคามาลาแฮร์ริส คู่แข่งจากพรรคเดโมแครตที่ได้รับไป
อืม
สองร้อยยี่สิบสี่ คะแนน ขณะที่ผลการนับคะแนนล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชม คะแนนของคณะผู้เลือกตั้งของทรัมป์เนี่ยพุ่งขึ้นอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อือหือครับ
คะแนน ก็ทะลุไปเกิน สองร้อยเจ็ดสิบ คะแนนที่ต้องการสำหรับผู้ที่จะต้องชนะนะคะทำให้ทรัมป์เนี่ยกลับมาเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด แล้วเขาก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นผู้นำคนแรกในรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี ที่ได้กลับมาดำรงตำแหน่งสมัยที่สองแบบไม่ติดต่อกันส่วนผลการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาก็ผลปรากฏออกมาว่าพรรครีพับลิกันคว้าชัยชนะแล้วก็สามารถครองเสียงข้างมากได้ในวุฒิสภาเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี โดยได้รับที่นั่งไปแล้ว ห้าสิบเอ็ด ที่นั่งค่ะ ขณะที่เดโมแครตกวาดไป สี่สิบเอ็ด ที่นั่ง นอกจากนี้ก็มีแนวโน้มว่าพรรครีพับลิกันจะสามารถรักษาเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเอาไว้ต่อไปได้หากว่าผลการเลือกตั้งนั้นเป็นไปตามแนวโน้มดังกล่าวก็จะทำให้พรรครีพับลิกันกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจทันทีแล้วก็จะเป็นผลดีต่อโดนัลด์ทรัมป์ในการบริหารประเทศหลังจากนี้ด้วย
โอ้ครับอืม ก็คือได้ทั้งสภาบนสภาล่างได้ทั้งทำเนียบขาวไปครองนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าอำนาจเนี่ยเบ็ดเสร็จมากๆในมือของโดนัลด์ทรัมป์หลังจากนี้ไปนะครับ
อืม